สวัสดีครับ ก็อยู่ผม Lukus Matin นะวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเกมน้ำเต้าปูปลานะ มาจัดเกมนี้สักหน่อยนะ มีทุนอยู่ที่ 50K นะ โอเค ไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้นะเพื่อนๆนะ ฟรีเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ สปินมาแต่ว่าจ่ายแพงมากๆนะครับ ดูดิพวกนี้จ่ายแพงมาก ขอ sample เป็น300นะ 7,500เพื่อนๆถูกที่สุดแล้วมั้งเกมนี้ ซื้อแค่ 2,500 เองนะครับ ประมาณ25 เท่าครับ ซื้อ25 เท่า ถือว่าได้ขึ้นมา กำไรนิดหน่อยประมาณนี้เลยเพื่อน ง่ายๆแบบนี้เลย อ่ะซื้อไม้สอง เน้นซื้อเพื่อนๆเกมนี้ไม่ต้องหมุนอะไรมากมาย ซื้อมันถูกนะ ซื้อถูกแล้วก็จัด ต้องหมดกันไปข้างหนึ่งอะ เอาแล้วเหรอ ไก่ก็กล้ามาหรือเปล่าไก่เนี่ย แม่งไม่กล้ามาต่อโอ้ยเสียใจเว้ย เรียบง่ายๆแบบนี้เลย ขาดทุนไหมอ่ะ500มาดิ ปึ้ง มันลงตัวเดียวได้ไงวะเนี่ย โอ้โห scatter ผมวิ่งผ่านหน้าไปหมดละ มา6หมุนฮะ ดูดิมันจ่ายแพงมาก มันก็ต้องแพงเนี่ยปู ปูจ๋า เค 8,000 มีกำไร500 900นะ ไม่นับดีกว่าเพื่อนน่าเกลียดเกิน อย่าบอกนะ บอกว่าอย่าบอกไง อย่าบอกนะว่าจะเข้าเองเพื่อนไอ้ยาไม่เข้าก็ซื้อเลย ขอสัก7ตัวได้บ่7 7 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 โอเค ขอ7ได้8มา9หมุน มา 5K จบ ขาดทุนว่ะ ไป 20,000 นะ เบ็ด 800 ต้องอย่าบอกนะว่าได้ 5 ตัว โอ้ย ไม่มีกำไรแบบ เวอร์ๆบ้างเหรอเพื่อน ไก่เนี่ยมันลงยากนักเหรอวะ ฮะ ไปต่อยากจริงๆเลยนะ แต่มีกำไรก็มีแค่นี้เลยเพื่อน มันก็ไม่ให้อีกแล้ว 32K ไป 6 ตัวรอบนี้ 7 หมุน ขอลายดีๆ แล้วก็คอมโบสัก 4 รอบ ถ้าถึง 4 รอบน่าจะมีแสนนะครับ อียะ โอ้ 65,000 เอาดิ มันต้องแบบนั้นเพื่อนๆ โอ้โห มาจนได้ 70K อะ ซื้อไป 20,000 ฉลองแล้วกันนะ ซื้อ 25,000 ฉลองกำไรเรานะ อย่าเกลือก็พอนะ ขอสัก 10,000 คืนแล้วกันเพื่อน ดูครับ เบ็ด 1,000 นะครับ เบ็ด 1,000 <coughs> โอ้ จะมีไก่จะมีปูไม่มีเลย น่าเกลียดตรงนี้แหละเพื่อน โอเค ก็ยังมีกำไรอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ